เขาบอกว่าตลาดชาวเขาเผ่ามูเซอร์ ยังไม่เห็นตลาดนะเห็นแต่รถ
ขาวพอกันที่บ้านเลย
อะโว อะโวคาโดไม่ใช่แนวเพน มันเพนไม่เคยชอบเลย โอ้ผลไม้ เมืองเหนือ เต็มเลยอ่ะ
นะเนื้อนุ่มมากเลยเนื้อเย็นนี่ค่ะแม่เนี่ยสวยมากๆเลยเนี่ยเต่งตึงเลยจ้ะ เต่งตึงมากๆเลยนะแม่
นี่อะไรหมูป่าเหรอ
หมูป่าร้อยเดียวจ้า
ไม่เอาอะไม่ได้ทำไม่ได้ทำกับข้าวเลย
โลละร้อย อร่อยมากเลยนะแค่
ถูกมากเลยโลละร้อยเดียวหมูป่า
ร้อยเดียวเองจ้า
แต่ว่าเพนไม่ได้ทำกับข้าวอะไรเลย
อันไหนดีครับ
โหก็คง คงเป็นผักเหมือนกันทุกร้านอะ ดูราคา
แต่ที่เอาป้ายฮ่องกงมาขายเพราะว่าถ้าบอกว่าคณะเห็ดหอมลูกค้า
ร้อยเดียวค่ะ
ลูกไหนลูกใหญ่ๆเลยนะ
อันนี้มีโลกว่า
ลูกใหญ่เป้ง
จะรู้จักแต่คณะ
โลกว่าโลกว่าปกติหนึ่งกิโลมีแค่ห้าลูก
ๆลูกเท่ากำปั้น หกลูกทำไมลูกมาถึงได้ใหญ่ขนาดนี้อะ
อันนี้เป็นของนอกจ้า
อ๋อ คือไม่ได้ปลูกที่นี่เหรอคะ
ของที่นี่ก็มีแต่ว่าของที่นี่ลูกเล็กค่ะ
เป็นพันธุ์นอกเหรอ เมลอนทิเบตโลละเจ็ดสิบ
เมลอนที่เป็นหวานเจี๊ยบเลยค่ะคุณแม่
เจ็ดอย่างหนึ่งร้อย
แอปเปิ้ลร้อยหนึ่ง
จ้าเจ็ดอย่างหนึ่งร้อยรวมผักถุงผักกำได้หมดทั้งโต๊ะเลยจ้ะพี่สาว
สามหก
เจ็ดอย่างหนึ่งร้อยอ่ะปวยเล้งก็มาสามกำเหลือสามกำสุดท้ายเอาอะไรอีกหนึ่ง
เก้าลูก
ปวยเล้งมีแค่นี้แหละสวยมากขนาดนี้ สวยได้แค่นี้แล้วคุณแม่จ๋า อะไร
ผักเจ้านี้สามอย่างห้าสิบ
ค่ะ
พี่เพนจะ
ห้าสิบบาท
พี่เพนจะซื้อคะน้าฮ่องกง แล้วก็มะระหวานนี่เอาไปผัดกับไข่นะ อร่อยมากๆเลยเนี่ย แล้วก็ผักกาดขาว
ทีเดียวนะ
สามอย่างห้าสิบ
ที่เมื่อวานเรากินเนี่ย
คุณแม่คะ ว่ายังไงพี่ช่วยซื้อหน่อยเนี่ยหนึ่งร้อยบาท นี่เมลอนหวานหวาน
เหมือนกันทุกร้าน พิซซ่า
ลูกพับโลละ
ลูกแพรแดงสด โห นี่ดูสดจริงๆอ่ะ
พับโลละคะ ไม่ใช่ลูกพับโลละ
พับเหรอ เป็นสิบโลค่ะแม่ ยังเปิดไม่ได้สิบโลสามร้อยห้าสิบเอาไปสามร้อย
อ๋อ
แล้วสีไหนก็ได้จ้ะ
<coughs> พุทรา
หวานฉ่ำเลยแม่ ซื้อแล้วเจาะได้ทุกลูกรับประกันความหวาน
ช็อกโกแลต ร้อยห้าสิบ หมูป่าถูกมากเลยเนาะ
พี่จ๋าลูกแพรจ้า กองละห้าสิบบาทกองละห้าสิบบาท กองใหญ่ก็ได้กองไหนก็ได้
ขายดีมากเลยนะเนี่ย คนนักท่องเที่ยวเยอะ
อันนี้สามโลห้าสิบเอง
อุ้ยถูกมากเห็นมันคนไม่ชอบกินเลย มันมันมันรู้สึกมันเลี่ยน แล้วก็เหม็น <laughs> มันแล้วแต่คนชอบ
มายกคณะไหมจ้ายกมาละคณะจ้า
ทำยาก
อะไรอ่ะ เนี่ยแม่ฮ่องเต้ค่ะกัดขาวกระหล่ำปลีสามถุงร้อยเดียว อยากซื้อขี้เกียจ ทำไมขี้เกียจทำไม
อันนี้วันก่อนไปขอที่ วัดอะไรบ้านห้วยลาดอะไรเนี่ยกิน เนื้อมันจะเหมือนเขาบอกว่าต้องนิ่มก่อนนะถึงจะกินได้ แต่เนื้อมันจะแบบปุยปุย เหมือนอะไรอะเหมือนมันฝรั่งที่แบบมันปุยสุกแล้วก็ปุยปุยอ่ะ เอ้ยไม่ใช่เหมือนมันสำปะหลัง ที่สุกแล้วก็เนื้อปุยปุยแปลกมาก ไม่รู้มีประโยชน์อะไรใครซื้อไปฝากเนี่ยยกถุง
พี่มาแล้วหวาน
ถุงละร้อยเลยถุงเบ้อเร่อเลย อะโวคาโดสามกิโลห้าสิบหาได้ที่ไหนคะ
ไม่มีแล้วครับ เพราะว่าเจ้าของสวน